มาดูวิธีการปลูกมันเทศ แบบของ ซอกกาว แบบของตัวเอง ไม่ต้องแบบของใคร เอาคนงาน เงยหน้าหน่อยสิ
หน้าไม่ไหวเลือดลงหน้าแล้ว
เลือดลงหน้าดำปีเลย วันนี้ 2,000 ยอด สองคนตายาย ไหวไม่ไหว บนร่องก็มีแต่หญ้านะคะ สู้อะไรสู้หญ้าไหวหรือเปล่าเหรอ
อยู่กับดินต้องมีหญ้า อยู่กับภรรยาต้องมีแรง
ใช่เหรอ อันนี้เราปลูกมันเทศ สายพันธุ์ญี่ปุ่น ส้มโอกินาว่า
ได้กินบ่
จะได้กินไหม
ถามตัวเองดู
ก็ต้องได้กินบ้างแหละนะเนาะ ปีที่แล้วไม่ได้กิน ปลูกไว้ ไม่มีเวลามาขุด ปลูกให้แมงกิน
เลี้ยงแมงไป
ปีนี้ปลูกเยอะกว่าเดิม ประมาณ1 ไร่ สั่งยอดพันธุ์มาจากอุบลนะคะ จากไร่สามพอ ปีที่แล้วก็สั่งจากไร่สามพอ สั่งทุกปีไม่เคยเก็บพันธุ์ไว้เองเลย มีแต่คนบอกว่า ปลูกไว้ไม่เคยหวังผลผลิตขอแค่ได้ปลูกก็พอใช่ไหม เราขอแค่ได้ปลูกก็พอ
ไม่ทำก็พอ
ขอแค่ได้ทำก็พอ มาเปลี่ยนบรรยากาศ